ตรงนี้คือเจดีย์ห่านป่าใหญ่นะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆก็จะเป็นห้างสรรพสินค้า ตรงนี้เป็นรูปปั้นพระสังทำจังนะคะ ข้างหน้านั้นคือห้างค่ะ แล้วก็ตึกที่อยู่อาศัย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดพระราชวงศ์ถังค่ะ หน้านั้นก็คือถนนราชวงศ์ถังนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปดูว่าข้างในเป็นยังไงเป็นยังไงนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆลานตรงนี้ เจริญเลยค่ะ ห้างสรรพสินค้ามีสตาร์บัคมีเซเว่นนะคะ แล้วก็ คนเขาก็มาเดินถ่ายรูปคอสเพลย์กันเยอะแยะเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าค่ะ ตรงนี้เป็น พระถังทำจังกับเจดีย์ห่านป่าใหญ่ค่ะ ก็ถ่ายรูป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  มาค่ะ เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่าย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเดิน ถนนราชวงศ์ถังข้างในกัน เราข้ามถนนมาแล้วนะคะ มาที่ถนนคนเดินราชวงศ์ถังกันค่ะ เดินเข้าไปดูสักนิดนึงว่าสินค้าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง ไปค่ะ โอ้ นี่นะคะ ก็จะมีคนแต่งตัวแบบนี้ ค่ะ อ๋อ มีตรงนี้ด้วย แสงสวยค่ะ แสงสวย โอเค เอา เอาอีกแล้ว โอเคนะคะ ตรงนี้คือถนนราชวงศ์ถัง อาหารหน้ามา โอเค แบตเตอรี่ต่ำอีกแล้ว ภายในถนนคนเดินราชวงศ์ถังนะคะ เขาก็จะมี สถาปัตยกรรมสวยๆ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อ่า เราก็คงเดินไปไม่ถึงอะค่ะ แล้วก็มีของขายข้างในนะคะ มีของขายข้างใน นี้เราก็ไม่ได้แวะค่ะ มี เค เอฟ ซี มีร้านรวงต่างๆมากมาย นะคะ มีชาวต่างชาติด้วย แล้วก็ร้านขาย อ๋อ มีเซเว่นตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้เขาก็แต่งตัว ชุดจีนโบราณนะคะ เพื่อที่จะมาขายของที่ระลึก นักท่องเที่ยวก็เดินเข้าไปข้างใน อากาศหนาวมากค่ะ ไม่ไหวแล้วนะคะ เราก็จะเดินกันแค่นี้ค่ะ ภายในถนน คนเดินราชวงศ์ถังนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกับเจดีย์ห่านป่าใหญ่ค่ะ ก็จะมีร้านรวงเยอะแยะมากมาย คนขายก็แต่งชุด จีนโบราณ นะคะ อย่างเช่นสาวน้อยคนนี้มาขายของ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเจดีย์ห่านป่าใหญ่นะคะ ก็เดินไป ค่ะ มาดูกัน ว่า โอ้ ตรงนี้มองไม่เห็นนะคะ อ้า โผล่มาแล้วค่ะ เจดีย์ห่านป่าใหญ่ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไป ในห้าง ห้างฝั่งนู้นนะคะ หลบหนาวแล้วก็หาห้องน้ำเข้ากันค่ะ นะคะ เข้าห้างกันดีกว่า ไม่ไหวแล้วหนาว อยู่ในห้างนะคะ หลังจากที่ถ่ายรูปกับเฮงเจียไม่เอาดีกว่า
พี่เดี๋ยวไปกิน
ดีกว่า สามีภรรยาคู่นี้ก็กำลังเลือกขนมนะคะ จะชิมเขาจะเรียกอะไรอูด้งเหรอ กินก็อิ่มกันพอดีเธอ ดูเฉยๆ เลือกเลือกเป็นไม้
ไปทำ
แล้วก็ไปทำเออแบบนั้น
เหมือนชาบูบ้านเรา จะเป็นหมา
ไม่มีใครรู้
เนื้อหมา
อันนี้
หมาเปล่า
เฮ้ย
ไปไปผลไม้แล้ว
เฮ้ยบางบางพื้นที่นะ
อันนั้นเต็มเต็มหม้อฮะ
อ้อย เนี่ย
ฮะ
ถ้าจะไป
อืม
อียิปต์อ่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ทัดไข่นะคะ
แต่ผมไม่มีปัญหา
ทัดไข่
ทาร์ตไข่
เราไปได้
ทาร์ตไข่
แพงเหรอ
อ่า
เขาบอกมันต้องเป็นแสนนะป่ะ
ว้าย
เนาะ
ไปอียิปต์เป็นอ๋อ
แพงที่อียิปต์แพง
อียิปต์ก็เป็นแถว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อะไรคะ ลูก
ชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา โอ้โห อ้ำเลย อ้ำเลย
ยัดไส้หมู
ยัดยัดไส้หมูด้วย โอ
แต่อ้าไม่ไหวต้องมาหั่น
้ <laughs> อันนี้ตกลงเนื้ออะไร กินแล้วเนื้ออะไร เรากินไปหมดไหมเราก็ไม่รู้เนื้ออะไร
กับห่านที่ตกลงมา
<laughs> ตกลงอันนี้
อับผ่าน
เป็ดไหม
นะ
อันนี้เป็ดไหมเนี่ย อันเนี้ย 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 อันเนี้ย
เมืองอ่ะ
ไม่ใช่ หมู
พี่เทส
หมูอ่ะ อืม อืมดูโต๊ะโน้ตเดี๋ยวไปดูโต๊ะหน่อยบ้าง คู่นี้เป็นยังไงคะ ลองดูอาหารที่กิน อันนี้ตกลงว่าเป็น
หมู
หมู
ไม่ใช่เป็ด
มั่นใจหมู
หมูมั่นใจเป็ดไม่เนื้ออย่างนี้
แต่อาปิงยืนยันว่าเป็ด
อ่ะ อันนี้ อาเจนว่าเป็ดแต่เรากินแล้ว
อาปิง
หมู
เออ
หมาล่า
พี่โทจะได้กินได้
หมาล่าเป็นไง
แล้วก็โอเค
โอเค
น้ำไม่นี่หวาน
น้ำอะไร
ไม่ใช่น้ำชานะเหมือนน้ำสไปซ์หวาน
อ๋อโอเค
บอก
เดี๋ยวลองไปชิมดู
แก้เผ็ด
ได
แต่หนูอ้ยากจะบอกว่าพิซซ่าอร่อยเหมือนกันนะแป้งนุ่ม
เหรอ โอเค ลองสักชิ้น
พิซซ่าอร่อยใช่
เดี๋ยวไปตามตามพิซซ่าสักชิ้น น้ำ น้ำ หวาน
หวาน
ร้าน สุกี้ปิ้งย่าง เมืองซีอานะคะ ก่อนจะกลับวันพรุ่งนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ค่ะ บุฟเฟ่ค่ะนะ มีน้ำอะไรบ้างเนี่ย น้ำอะไรบ้างเนี่ย กินแล้วนะน้ำอะไรบ้างนะขวดขวดอ่ะขวดขวดอ่ะ
อ่านไม่ออกอ่ะ
รสชาติอะไรอ่ะ
อันนี้คล้ายๆ honey กับมะลิ
เหมือนน้ำชาเนาะ
อืม
อันนี้ green tea แน่ๆเลยมีใบ
อืม
อันนี้ มะอะไรเนี่ยเชอร์รี่เหรอ
อืม อ่าโอเค อันนี้ผลไม้ ได้อะไรมาคะ
เห็ดเข็มทอง
กินแต่เห็ด <laughs> อ่าโอเค ทานให้อร่อย